พี่ครับพี่ครับ
สวัสดีค่ะ
ผมผมมาหาครูใหญ่อะครับ
อ๋อ เนี่ยค่ะครูใหญ่
ฮะพี่เป็นครูใหญ่เหรอ
<laughs> ค่ะ เนี่ยค่ะ
โอ้เหรอครับพี่พี่ชื่อพี่บุปผาปะครับ
<laughs> ใช่ค่ะใช่ค่ะ
โอ้ครูบุปผาครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โรงเรียนนี่อยู่ใกล้ใกล้สถานีรถไฟเลย
ค่ะใกล้
ติดสถานีรถไฟบ้านโพ
ติด ปากน้ำโพ
ปากน้ำโพ
ค่ะค่ะ
โอ้โรงเรียนนี่เป็นโรงเรียนเอกชนเหรอฮะ
เป็นโรงเรียนเอกชนค่ะคุณตาสมาน
มีนักเรียนกี่คน อ๋อ
คุณยายเปรมวดีเป็นผู้ก่อตั้ง ปัจจุบันท่านเสียชีวิตแล้ว
โอ้แล้วแล้ว
แล้วก็มอบหมายให้ครูเป็นผู้ดูแลแทนค่ะ
โอ้แล้วครูต้องดูเด็กกี่คนฮะเนี่ย
เอ่อ ปีนี้มี หกสิบห้า คนค่ะ
หกสิบห้าคนปีนี้
ปีนี้ ค่ะ
ต้องดูแลทุกปี
ดูแลทุกปีค่ะ
โอ้โรงเรียนเอกชนนี่ก็ต้องโอ้โหค่าเทอมก็ต้องแพงสิ
ไม่ได้เสียอะไรเลยค่ะ
ฮะ ไม่เสียเลย
ค่ะ
เมื่อกี้ผมถามเด็กนักเรียนข้าวก็กินฟรี
ฟรีค่ะ
ค่าเทอมก็ไม่เสีย
ไม่เสียค่ะ
เอาแล้วเอาเงินที่ไหนมา จ้างครูมาเลี้ยงเด็กอะฮะ
เมื่อก่อนเนี้ยนะคะ ครูก็เกือบจะอยู่ไม่ไหว แต่ครูมาได้ธุรกิจอีกตัวหนึ่งก็คือ
ฮะครูทำธุรกิจด้วยเหรอ
ทำห่อหมกขายค่ะ
พาพาผมไปดูห่อหมกหน่อยได้ไหมครับ
ค่ะ ได้ค่ะได้ค่ะเดี๋ยวตั้ง
เดี๋ยวผมอยากดูห่อหมกแล้วก็จะได้คุยกับครูต่อนะครับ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 เชิญครับอืม
ค่ะได้ค่ะเชิญค่ะโรงอาหารค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่ อันนี้เป็นคุณครูเหมือนกัน
ค่ะ
เป็นคุณครู
ในโรงเรียนนี่มีครูกี่คนครับ
ทำเลยนะคะ
ค่ะ
เจ็ดคนรวมครูใหญ่ค่ะ
มี เจ็ดกันทั้งครูใหญ่แล้วมีแม่ครัวแก่ๆสองคน
อ๋อทำได้เลยครับได้เลยครับนี่ก็เป็นเนื้อเนื้อ
ค่ะเตรียมเตรียม
เนื้อ
อันนี้เนื้อปลา
ปลาอะไรฮะ
ปลา
กายค่ะ
เนื้อปลากรายเพราะว่านครสวรรค์นี่น่าจะปลากรายเยอะนะดัง
ค่ะ ค่ะ
อืมแล้วสูตรครูเอามาจากไหนอ่ะ
ทำคิดเองค่ะ
โอ้เอาแล้วเงินเดือนครูนี่
เงินเดือนครูก็มีให้แต่ ก็เท่ากับแรงงานกำหนด
อื
<laughs> ค่ะ
ม นี่รัฐบาลเขาช่วยไหมครับเรื่องเงินเดือน
เงินเดือนไม่ เอ่อ ได้เงินอุดหนุนปีละ สามหมื่น เอ้ยเดือนละสามหมื่นบาทค่ะ
เดือน สามหมื่นเก้าบาท
เดือนละสามหมื่นครูเจ็ดคน
แต่ต้องจ่ายเงินครูคนละเก้า
ค่ะ
ฮะ
<laughs> เก้าเจ็ดหกสิบสาม เพราะฉะนั้นต้อง
เขาช่วยมาสามหมื่นเราก็ต้องหาเพิ่มอีกสามหมื่นกว่า
ค่ะ หาเพิ่มค่ะค่ะ ต้องขยันค่ะ
โอ้โห เราก็เลยต้องมาช่วยกันอย่างนี้
ค่ะ ค่ะ ต้องช่วยคุณครูทุกคน รู้ปัญหา
นี่ก็คือ
หัวกะทิค่ะ
หัวกะทิใส่กับเนื้อ
ค่ะ ค่ะใส่
เนื้อ
อ่า
กับเนื้อปลาค่ะแล้วก็คนให้เข้ากันก่อน
ปลาคน
คนให้เข้ากัน
จ้ะ
หางหางใส่ไหน
อันนี้หาง
เอาใส่พริกแกงเอาเอา
ค่ะค่ะ
แล้วถ้าเนื้อปลานี่เนื้อปลาอะไรฮะเนี่ย
ปลาช่อนค่ะ
เนื้อปลาช่อน เรามีเนื้อปลากายแล้วก็ใส่ปลาช่อนเข้าไปอีก
ใช่ค่ะแล้วก็มีลูกชิ้นปลาค่ะ
ปลาช่อนแล้วก็มีลูกชิ้นปลาสามอย่าง
โอ้ใส่โอ้มีหลายอย่างเลย
ค่ะ
อุ้ยขายกระทงเท่าไหร่เนี่ย
สิบบาทค่ะ
สิบบาทค่ะ
สิบบาทโอ้ยมีผักด้วย
จ้ะมีใบ
ผักอะไร
อันนี้ใบยอค่ะ
ยอกับโหระพาค่ะ
อ๋อมีสองสองผักให้เลือก
มะกรูดใส่ยังลูก
ใส่แล้วค่ะ
ปริมาณก็กำลังดีนะฮะ
แค่นั้น
สิบบาท
สิบบาทค่ะ
แดก
ถ้าสองสอง
ก็
แดกแดกแดก
กระทงก็ยี่สิบก็ก็ราคาเท่า มันอิ่มได้อะ
ค่ะ
แต่ว่ามันก็ เดี๋ยวเสร็จจากนี่เราก็จะไปนึ่งกันต่อ
ค่ะ
นึ่งสิบห้าถึงยี่สิบนาที
ต่อ ต่อต่อซึ้งอะค่ะ
ต่อซึ้ง
ค่ะ ค่ะ
แล้วใครไปขายอ่ะ
ก็ครูใหญ่ไปขาย
ครูใหญ่ก็ไปขายอีกเหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้โหแกทำทุกอย่างจริงนะเพื่อโรงเรียนนะ กระทงละสิบบาท
อันนี้หกสิบหกกระทง
เอากล่องหนึ่งก็ได้
กล่อง
เอาเอากล่องหนึ่ง
กล่องหนึ่งหกกระทงก็หกสิบบาท
ค่ะ
สิบของต้นละสอง
<laughs>
ร้อยยี่สิบค่ะ
อืม อ่าขอบคุณลูกขอบคุณอ่า
ขอบคุณค่ะ
หอมหมกไหมครับ
รับกี่กระทง ค่ะ
อ่า
มีหกสิบ
กล่องละหกสิบค่ะ
ค่ะ
หมดแล้ว ยัง
ยังยังมีอีกค่ะ
ยังฮะ หมดหมดไปหนึ่งชั้นแล้วนะครับนี่
มีค่ะ
อืมอืมโอ้อร่อยมาก โอ้โห อร่อยรสชาตินี่ต้องบอกว่า ไม่ได้มันอย่างเดียวไม่ได้เค็มมีเผ็ดมีหลายรสชาติมากรสชาติซับซ้อนเหมือนห่อหมกโบราณเลย
ค่ะ ค่ะโบราณค่ะ
พูดง่ายๆคืออร่อยผมบอกเลยว่าอร่อยอีกอย่างหนึ่งผมยังไม่ได้จ่ายค่าห่อหมกครับ
ค่ะ โอ้ไม่ต้องแล้วค่ะ
ผมขออนุญาตครูครับผมตั้งใจมาแล้ว จ่ายค่าห่อหมกคุณครูสามหมื่นบาทครับ <laughs>
ท่านให้ตั้งสามหมื่นนี่ลูกท่านให้สามหมื่น
ขอให้ครูดูแลเด็กๆต่อไปนะครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ